สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่า คนที่เขาดูเรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วสร้างฐานะได้มั่นคงมากๆ เนี่ย เขามีวิธีคิดยังไงกัน ไม่ใช่ว่าตระหนี่นะคะ แต่เหมือนเขาให้ค่ากับเป้าหมายมากกว่าภาพลักษณ์อะค่ะ วันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่ามีนิสัยอะไรบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย เพราะมันสะท้อนเรื่องความเข้าใจความมั่งคั่งจริงๆนิสัยแรกที่ชัดเจนเลยนะ คือเขาไม่ค่อยใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์เท่าไหร่ คือไม่ใช่ว่าต้องใช้ของถูกนะ แต่การตัดสินใจซื้อเนี่ย มันไม่ได้มาจากว่าอยากให้คนอื่นมองว่ารวย
อ๋อค่ะ
แต่มาจากคุณค่าจริง ๆ ของของชิ้นนั้น หรือดูว่ามันตอบโจทย์เป้าหมายการเงินของเขาหรือเปล่า
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนอาจจะขับรถธรรมดาธรรมดา เสื้อผ้าก็ไม่ได้หวือหวา แต่จริง ๆ แล้วคือเอาเงินไปลงกับพอร์ตลงทุนดีๆ หรือไปเรียนรู้อะไรเพิ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งพอไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์แบบนี้ปุ๊บ มันก็มักจะโยงไปนิสัยที่ 2 คือไม่ค่อยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
อืม อันนี้ก็สำคัญนะคะ
ครับ คือไม่ต้องไปแข่งว่าใครมีอะไรมากกว่า ใครใช้แบรนด์อะไร ไม่เสียเวลาไปวัดรวยกับใคร แก่นของมันคือความสุขมันมาจากการชนะใจตัวเอง ควบคุมความอยากของตัวเองได้ ไม่ใช่การไปแข่งชนะคนอื่น
การชนะใจตัวเองนี่ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่มันก็ต้องอาศัยวินัยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งก็น่าจะนำมาสู่นิสัยข้อที่ 3 ที่ว่าเก็บออมก่อนใช้จ่าย อันนี้เบสิกแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือคอนเซปต์จ่ายให้ตัวเองก่อนจริง ๆ นะ พอรายได้เข้ามาปุ๊บ หักส่วนหนึ่งไปเก็บ ไปลงทุนเลยทันที ก่อนที่จะเอาที่เหลือไปใช้จ่ายเรื่องอื่น ๆ คือมันเป็นการให้เกียรติเงินที่เราหามาได้นะครับ แล้วก็สร้างรากฐานความมั่นคงด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนสร้างหลักประกันให้ตัวเองก่อนเลย แล้วเงินที่เก็บออมนี่ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรต่อคะ ดูเหมือนไม่ใช่แค่เก็บเฉย
อ่า นั่นแหละครับ คือนิสัยข้อ 4 คือเขาจะลงทุนในสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็น แต่ให้ผลตอบแทนระยะยาว แทนที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยที่แบบว่าวูบวาบแป๊บเดียว เขาอาจจะใช้เงิน ใช้เวลาไปกับการหาความรู้เพิ่ม
ๆ ค่ะ
หรือลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้น กองทุน อสังหา หรืออาจจะสร้างธุรกิจเล็กๆ ที่มันสร้าง passive income นะครับ
อืม ลงทุนในความรู้สินทรัพย์ที่ค่อยๆ โตเหมือนปลูกต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ อาจจะช้าหน่อยแต่ให้ร่มเงาที่มั่นคง
ใช่ครับ มันไม่ค่อยมีใครมาชมหรอกช่วงแรก ๆ แต่มันคือรางวัลระยะยาวจริง
ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะนำไปสู่ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือการรู้จักคำว่าพอใช่ไหมคะ
ๆ อันนี้เป็นหัวใจเลยครับ เป้าหมายของคนกลุ่มนี้หลายคนนะ ไม่ใช่ว่าต้องรวยที่สุดในโลก แต่คือการมีอิสรภาพ ไม่ต้องทำงานเพราะความจำเป็นอีกต่อไป
คือมีเงินพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการได้
อ๋อ พอเขามีทรัพย์สิน หรือมีกระแสเงินสดตามเป้าแล้ว ก็คือพอแล้ว
ใช่ครับ จะทำงานที่รักต่อก็ได้ หรือจะหยุดพักก็ได้ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องโชว์ใครอีกแล้ว
นี่แหละคะความมั่งคั่งที่แท้จริง คือมีอำนาจในการเลือกใช้ชีวิตของตัวเอง สรุปแล้ว คนที่รวยเงียบๆอาจจะไม่ได้โดดเด่นหรูหราแต่สิ่งที่เขามีคือชีวิตที่เป็นอิสระจริง ๆ นะคะ ใช่ครับ มันคือความสุขที่ยั่งยืน ที่มาจากวินัยและการตัดสินใจที่มองการไกล
การปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ มันก็อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้าได้นะคะ
แน่นอนครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มันจะส่งผลได้ขนาดนั้น
ค่ะ นี่ก็เป็นแก่นของการสร้างความมั่นคงอย่างมีความหมายนะคะ ลองกลับไปคิดดูก็ได้ค่ะว่า มีนิสัยข้อไหนที่เราพอจะเริ่มทำได้บ้างวันนี้ เพื่อสร้างอิสรภาพในแบบของเราเอง ถ้าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวคิดดีๆ แบบนี้อีกค่ะ แล้วก็แบ่งปันเรื่องนี้ให้คนที่คุณรักได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ